วันนี้ก็จะพามาดู วิธีการแยกเพศของนกหงส์หยกกัน ซึ่งเราจะ แยกเพศของนกหงส์หยกโดยวิธีการดูตรงจมูกของนกนั่นเอง จมูกของนก ตัวผู้จะมีลักษณะ สีสันออกมาชัดเจน คือสีของตัวผู้จะมีลักษณะสีชัดเจน เช่น สีเขียว สีฟ้า สีม่วง ซึ่งนกตัวนี้เป็นตัวผู้นะคะ สีมันจะออกสีเขียวเขียว สีเขียวเขียว เหลืองเหลือง ตรงสันจมูกเห็นไหม เนี่ยเขาเรียกว่าตัวผู้ ส่วนตัวเมียมันจะไม่ออกสีค่ะ มันจะออกเป็นสีน้ำตาล แล้วก็เป็นสีเนื้อ เนื่องจากนกมันสีสว่างมากไปก็เลยจะมองไม่ค่อยเห็น เห็นกันไหมคะ จะออกสีเขียวๆ เขียวเข้มๆจงรูจมูก ตัวนี้สี สี เขียว ซึ่งเป็นนกตัวผู้ ส่วนนกตัวเมียก็ จะมองไม่เห็น นกตัวผู้ จะมี ลักษณะ โดดเด่นคือเวลาที่มันจะผสมพันธุ์มันจะ มีเสียงร้องที่ดังกว่านกตัวเมีย แล้วมันก็ชอบเกาะกรงเล่น ความพร้อมของมันมันก็จะป้อนปากนกตัวเมีย มันก็จะจูจีกับนกตัวเมีย คือเอาปากมาป้อนกัน แบบนี้ แต่ถ้าเป็นนกตัวเล็กๆเราก็จะมองไม่ค่อยเห็น ก็อาจจะใช้วิธีคำตะเกียบนก คือระหว่างช่องท้องของนก นกตัวเมียจะมีช่องท้องที่กว้างกว่านกตัวผู้ วิธีการดูก็ ต้อง ใช้ วิธีสังเกตสีแหละค่ะ แต่ถ้านกมันอายุน้อยมากมันก็จะมองไม่เห็น ต้องรอให้มันโตอีกสักพักหนึ่งถึงจะแยกเพศได้ หรือว่าเราจะสังเกตพฤติกรรม ของนกแบบเนี้ย ตัวผู้มันจะ เข้าไป ป้อนปากนกตัวเมีย แล้วก็ชอบปีนกรง โชว์ความเท่ เดี๋ยวอีกไม่นาน ก็จะมีลูก ออกมาให้เราได้เลี้ยงกันแล้ว เราจะมาอัปเดตให้ดูอีกทีนะคะ จูจีจูจีกันใหญ่เลย ถ้าเป็นนกตัวผู้กับตัวผู้มันก็จะไม่ป้อนปากกันนะคะ รีบๆออกไข่นะจ๊ะ อยากได้ตัวน้อยแล้วแหละ